นี่มันมีคำที่ตามมาคำว่าพื้นบ้านคำว่าพื้นบ้านนี้ที่หมายถึงว่าประชาชน นะประชาชนเขายึดถือปฏิบัติกันอยู่ก็หมายความว่าเป็นวิถีชีวิตพูดพูดง่ายๆว่าพื้นบ้านตรงนี้คือว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้าน นะครับ สิ่งที่เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนั่นแหละครับ มันก็เป็นวัฒนธรรมพูดจริงๆนะฮะ นั้นการสอนสิ่งใดก็ตามถ้าเราไม่ขึ้นอยู่ที่วัฒนธรรมแล้วการสอนสิ่งนั้นจะไปยาก ตัวอย่างง่ายๆเช่นวัฒนธรรมไทยเนี่ยเราเจอกันทำไงครับ สวัสดี นี่คือวัฒนธรรมไทยใช่ไหมเราเกิดจะไม่ตั้งอยู่บนพื้นฐานวัฒนธรรมไทยเราไม่เอาแล้วต่อไปนี้เธอมาเรียนที่มศวหรือมาเรียนที่ไหนก็ตามเราจะเปลี่ยนวิธีสวัสดีใหม่ เปลี่ยนยังไงคือแลบลิ้น พอเจอกันภาพแลบลิ้นแทบแล้วก็แลบลิ้นหลอกแทบเป็นนั้นว่าจบกันแสดงว่าเคารพอย่างยิ่ง สอนยากนะครับสอนวิธีนี้สอนยากนะแล้วถ้าลองดูซิว่าเพลงลูกทุ่งกับเพลงลูกกรุงที่มันฮิตลูกทุ่งนี่มันฮิตมากเลย ทำไมถึงฮิตมากเพราะว่าลูกทุ่งนั้นไปจับเอาทำนองเพลงไทยเดิมซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนไทย เอามาดัดแปลงอ่ะจะเป็นเอ่อ สาวอะไรฉันทนา หรือจะเป็นย่างเข้าเดือนเมษาหนุ่มบ้านนานอนฝันนี่มันนั่งฝันอะไรแล้วแต่พวกนี้มันเพลงไทยเดิมทั้งนั้นแต่เขาจับเอามาเป็นเพลงลูกทุ่งทุ่งแล้วเพลงลูกทุ่งยังโด่งดังมากเพราะว่ามันเข้ากับวิถีชีวิตวัฒนธรรมมันตรงกัน นะครับอันนี้ก็เป็นหลักอันหนึ่งเพราะฉะนั้นแม้แต่ว่าจะพูดสอนภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน สอนภาษาอังกฤษกับนักเรียนไทยเนี่ยถ้ามาสอนเอ่อประเพณีฝรั่งเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจหรอกแต่ถ้าสอนลอยกระทงลอยกระทะอะไรเนี่ยนะพอเขาอ่านโอ้เข้าท่าเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยมันไปได้ดีกว่าเพราะนี่ก็ตอนนี้เรากำลังทดลองกันอยู่ว่าเราจะใช้วัฒนธรรมในการสอน ภาษาต่างประเทศเนี่ย มันจะดีกว่าไหมดีกว่าที่จะเรียนในขนบต่างประเทศหรือเปล่า เอาละครับเพราะฉะนั้นคำว่าพื้นบ้านนี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้าน ในวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยท่านทราบไหมว่าเราลืม พอเรารับได้รับการศึกษาสูงขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราก็นำเอา วัฒนธรรมจากต่างประเทศเข้ามา เราก็ลืมลืมสิ่งที่เคยอยู่ในพื้นบ้านพื้นเมืองหมด เราไม่ได้นำสิ่งเหล่านั้นมาเลยจนเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มกันละเริ่มเหมือนแค่คล้ายขึ้นมาแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็ค่อยๆสูญหายไป ทรัพย์สินทางปัญญาที่บรรพชนเราสร้างสรรค์ไว้มากมายโดยเขียนลงไปในสมุดไทยหรือใบลานทั้งหลายเนี่ย ก็ทำไมครับก็เริ่มสูญสลายสูญสลายอย่างไรก็คือว่า คนที่อยู่ต่างประเทศเขากลับมองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญ โดยเฉพาะเยอรมันนั้นเข้ามาขนใบลาน ที่เขียน ความรู้ต่างๆกับสมุนไพรของเราไปอยู่ที่เยอรมันเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลเลย แล้วประเทศที่สองที่เข้ามาหนักมากก็คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นขณะนี้ซื้อทุกรูปแบบ ซื้อในรูปของเทคโนโลยีก็เอานะเดิมซื้อในตัวมันเอง นี่ซื้อในรูปเทคโนโลยีก็คือส่งไมโครฟิล์มมาให้ เครื่องไมโครฟิล์มมาให้อะไรมาให้แล้วก็ให้เราเก็บเก็บเสร็จแล้วก็ถ่ายไมโครฟิล์มที่ส่งกลับไปเมืองเขา แล้วเสร็จแล้วเขาทำไมเขาก็ไมโครฟิล์มเนี่ยพิมพ์เป็นหนังสือกลับมาขายเมืองเรา สมน้ำหน้ามัน นะ คือเก็บจากของเราเนี่ยเสร็จแล้วแทนที่เราจะขายเองนะส่งกลับไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เอาไปพิมพ์เป็นเล่มหนาๆเลยเล่มละสามหมื่นนะ เล่มละสามหมื่นไม่ใช่เล่มละตังสองตังเล่มละสามหมื่นเนี่ยกลับมาขายเมืองเรา และบางส่วนที่เป็นสาระสำคัญญี่ปุ่นก็เอาไปวิจัยต่อ เพราะฉะนั้นเมื่อปีที่แล้วญี่ปุ่นได้รางวัล ในด้านยาเนี่ยสามรางวัล ยาที่เกี่ยวกับรักษาลำไส้ได้ไปจาก พื้นบ้านของเรา คือเก็บสมุนไพรมาแล้วไปวิเคราะห์ ลูกประคำดีควายรากขี้เหล็กทั้งห้าอะไรก็ว่าไป นะ กินกระไดกินกระได น้ำตาลิงน้ำพิงกระไดกินกระไดทากระได ทีนี้ของพวกเราเนี่ยพอเราไปอ่านแล้วไอ้น้ำตาลิงน้ำพิงกระไดเนี่ย นะ น้ำตาลิง นะเรานี่เราเราลืมไปฮะเราลืมไป เราก็มาอ่านในในตัวนั้นว่าโอ้ยนี่คงจะเป็นน้ำตาลิงเพราะมันไม่มีไม้โทใส่ไม้โทมันด้วยเป็นน้ำตาลิง น้ำพิงกระไดกินกระไดทากระได เราก็ทำไมเราก็เว้ยใครก็จะเอามากินได้น้ำตาลิงไปตีลิงร้องไห้ แล้วก็เอาขันไปรองน้ำตามันหรือยังไงแล้วคงจะไปเอาน้ำที่มันพิงอยู่ข้างกระไดที่มันตกหรือยังไงเอามาใส่ก็แล้วก็ไปกินที่กระไดแล้วไปทาที่กระไดมันก็กี่ร้อยปีมันก็ไม่หายฮะ ไม่หายเพราะอะไรเพราะเราไม่เข้าใจอ่ะเราไม่เข้าใจพอคนคนเข้าใจก็บอกอ๋อนี่น้ำตาลิงนี่ไม่ใช่น้ำตาลิงมันน้ำตำลึงมันตกไปแล้วเขาเขียนนะฮะ น้ำตำลึงอันนี้มันน้ำผึ้งนะเนี่ยผึ้งบางทีเขาเขียนอย่างนี้นะครับน้ำผึ้งก็ได้ กินก็ได้ทาก็ได้อ๋อถ้าเป็นน้ำตำลึงแล้วผสมน้ำผึ้งนี่โอเคเลยหายนะครับแต่ถ้าน้ำตาลิงนี่กินเข้าไปนี่ชักตายอีกอะ ใช่ไหมฮะบางทีเราก็ไม่เข้าใจไอ้ไอ้ตัวที่เป็นรหัสของเขาเนี่ยเราไม่เข้าใจเพราะเราไม่ได้เรียนรู้เพราะนั้นเดี๋ยวนี้ที่มีบทเรียนแบบโปรแกรมเนี่ยนี่เป็นบทเรียนแบบโปรแกรมแบบหนึ่งของไทยนะ เป็นบทเรียนโปรแกรมที่เยี่ยมที่สุดเลยแม้แต่ว่าบางอันเนี่ย นั่นอาจารย์ไม่ออกเลย เนี่ยไม่รู้จะอ่านยังไงนะครับมีนะครับมีปรากฏใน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 วันในหนังสือที่บันทึกเอาไว้เนี่ยนะ มันจะอ่านว่ายังไงนี่ อ้าวนี่นี่ก็เป็นบทเรียนสำเร็จรูปอีกแบบนึงนะถ้าท่านมีความรู้แล้วอ่านออกถ้าท่านไม่มีความรู้อ่านไม่ออก ต้องมีความรู้แตกฉานในทางอักษรศาสตร์เนี่ยพอสมควรผมอ่านให้ฟังดีกว่าอ่านว่าตูตีเต่าตาย เห็นไหม อ่าพอเอาพอพอเอา factor มาใส่ลงกันหมดเลยไม่แยก factor นะ นี่อ่านว่าตูตีเต่าตายนะฮะจริงๆอย่างนี้เลยเวลาปรากฏในสมุดไทยเนี่ยมันเขียนอย่างนี้เลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้เรื่องเราก็ไม่มีทางจะศึกษาได้เลยอันนี้เป็นบทเรียนสำเร็จรูปอีกแบบหนึ่ง มันซ่อนเอาไว้ ซ่อนแล้วไม่หา การที่มันซ่อนแล้วหาเนี่ยนะคนอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร นะถ้าเราไปเขียนว่าเอ้ยไอ้หนูอ่านอย่างนี้สิ เออ อ่านอย่างนี้สิโถมันอ่านแป๊บเดียวมันก็เข้าใจแล้วมันไม่สนใจต่อไปอีกแล้วแต่ถ้าซ่อนเอาไว้นี่อะไรวะ นั่งคิดนอนคิดเข้าส้วมก็คิดนอนอะไรไปไหนก็คิดกว่าจะออกได้โอ้โหออกมาเป็นตัวตีเต่าตายแล้วเนี่ยโอ้น่าดูเลยนะก็คือนี่ตออูตูใช่ไหมนี่ตออีตีตอเอาเต่านี่ตอไอตายตูตีเต่าตายเอาเอาตอเป็นตัวร่วมกันนี่ เห็นไหมเนี่ยถ้าใครศึกษาเห็นเราจะเห็นว่า คนไทยนี่เก่งจริงๆนะมีวิธีซ่อนเงื่อนมีวิธีอะไรอย่างถ้าอยากจะจริงๆว่าเก่งไม่เก่งเราไปดูในจินดามณีฉบับโหราธิบดี จินดามณีเนี่ยเป็นเป็นนวัตกรรมที่เยี่ยมที่สุดเป็นสื่อการสอนที่ยอดที่สุด นะไม่ไม่ไม่มีใครจะเทียบเท่าได้เลยในจินดามณีต้องไปดูได้ จะมีหลายอย่างเลยมีเสือซ่อนเล็บมีฤาษีแปลงสารมีอะไรมากมายซึ่งถ้าเดี๋ยวผมจะพูดต่อไป มันจะนำมาสู่ในวงการศึกษาได้อย่างไร นะสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในพื้นบ้านนะ แต่เราไม่ได้คิด ไม่ได้คิด ดูอีกอันหนึ่งสิ่งที่มีในพื้นบ้านพอเย็นๆลงปั๊บ ถ้าใครเคยอยู่ตามชนบท พ่อแม่ก็จะบอกว่าไอ้หนูไอ้หนูมานั่งพร้อมกันเสร็จแล้วก็จะมาทายใช่ไหม อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย สี่ตีนเดินมาหลังคาปูเบื้อง เขาพาเขาทายทำไม นั่นละคือโรงเรียนนะครับโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนรอบปคปหรือว่ารอบสทวายไลท์เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้สอนโดยมหาวิทยาลัยหรือสอนโดยวิทยาลัยกับสอนโดยบ้าน นะกับสอนโดยบ้าน โรงเรียนสมัยก่อนที่มันสอนหมดทุกทุกแห่งหมดนะครับถ้าเราก็ต้องย้อนดูถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างมหาวิทยาลัยเอาอย่างนี้ดีกว่าปีนี้เป็นปีที่หนึ่งร้อยห้าสิบปีของมหาวิทยาลัยเปิดในประเทศไทยผมรู้อยู่คนเดียวคนอื่นไม่รู้ ปีนี้เป็นปีที่หนึ่งร้อยห้าสิบปีของมหาวิทยาลัยนะครับ เป็นปีหนึ่งร้อยห้าสิบปีของมหาวิทยาลัยเปิดในประเทศไทย แต่ไม่มีใครรู้ มหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกที่เราทราบดีนะ รัชกาลที่สามนี่ท่านทรงเยี่ยมมากเลยสมองไวฉับเลยนะ รู้ว่าฝรั่งกำลังเข้ามา ถ้าหากเราไม่เปิดมหาวิทยาลัยเปิดโดยเร็วแล้วเนี่ยประเทศชาติไปไม่รอด